ส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของตัว Set 50 Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ ฟื้นตัวขึ้นได้ต่อนะคะในระยะสั้นแต่ว่าก็ยังคงมีความผันผวนจากหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมา 2 วันเนี่ยก็อาจจะเห็นแรงขายทำกำไรออกมาในวันนี้ได้เหมือนกัน โดยทั้งนี้เนี่ยมองในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ยก็ หนุนการฟื้นตัวขึ้นไปทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันแถวๆระดับ 987 จุด แล้วก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ยแนวต้านถัดไปที่ระดับ 995 จุดนะคะ ก็ ในส่วนของแรงซื้อของนักทุนสถาบันที่มีเข้ามาในช่วงวัน 2 วันนี้เนี่ยในฝั่งของหุ้นก็เป็นอีกปัจจัยที่ เป็นแรงหนุนในส่วนของการฟื้นตัวของดัชนี Set 50 แต่ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยยังเห็นแรงขายออกมาค่อนข้างมาก เมื่อวานนี้ก็ ขายออกมาอีก 1,890 ล้านบาทในฝั่งของหุ้น แต่ว่าเริ่มกลับมาซื้อใน Set 50 Index Future 1,816 สัญญา อย่างไรก็ตามเนี่ยคงต้องจับตาในเรื่องของความต่อเนื่องของแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติในฝั่งฟิวเจอร์เหมือนกัน เพราะว่า มองว่าการเข้าซื้อในวัน 2 วันนี้น่าจะเป็นการทยอยปิดสถานะ short ที่ทำเอาไว้ในช่วงก่อนหน้า ส่วนถ้ามองในเรื่องของปัจจัยทางการเมืองเองเนี่ยก็ยังดูเป็นความเสี่ยงทางลงต่อ Set 50 อยู่แม้ว่าล่าสุดเนี่ยในฝั่งของรัฐบาลจะออกมาประกาศถอนร่างพรบนิรโทษกรรม แล้วก็ร่างกฎหมายปรองดองทั้ง 6 ฉบับออกจากสภา แต่ว่าก็ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่คัดค้านในเรื่องของพรบดังกล่าวเนี่ยยัง ไม่ค่อยไว้ใจต่อข้อเสนอดังกล่าว แล้วก็ดูเหมือนจะมีจำนวนผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมมากขึ้น พร้อมกับ มีแนวโน้มที่จะยกระดับการชุมนุมขึ้นไปอีก ฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าปัจจัยในเรื่องของการเมืองเป็นประเด็นที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ส่วนการ ปัจจัยภายนอกเองเนี่ยมองว่านักลงทุนเองยังจับตาในเรื่องของผลการประชุม ECB ในวันนี้ ซึ่งคาดว่าน่าจะเห็นการคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนตัวเลข เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยโดยเฉพาะในส่วนของตัวเลขแรงงานเองก็ มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรน่าจะ ปรับตัวขึ้นแต่ว่าอยู่ในอัตราที่น้อยกว่าตัวเลขในเดือนกันยายน แล้วก็ในส่วนของอัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะ ค่อนข้างทรงตัวที่ระดับ 7.3% ฉะนั้นเนี่ยก็ดูแล้วยังน่าจะเห็นการคงมาตรการ QE จากเฟดต่อไป แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องตามดูว่ารายงานตัวเลขที่มีออกมาเนี่ยจะออกมาในทิศทางที่ตลาดคาดการณ์นั้นไว้หรือเปล่า มองในส่วนของ S50Z13 เองเนี่ยน่าจะ เป็นจังหวะในการกลับมาเทรดฝั่งรองอีกครั้ง เพื่อไปทำกำไรแถว 950 ถึง 995 จุดตามแนวโน้มการฟื้นตัวในวันนี้ อย่างไรก็ตามให้ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุน ถ้าปรับตัวลงมาที่ระดับ 970 จุดอีกรอบหนึ่ง สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้ก็มองแนวโน้มน่าจะยังยืนเหนือระดับ 19,500 บาทได้หลังจากที่ ดูเหมือนว่าราคาทองคำเองเนี่ยยังแกว่งตัวออกไปในทางไซด์เวย์ในกรอบทางลง เนื่องจากยังรอดูในเรื่องของตัวเลข การจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐว่าจะออกมาในทิศทางใด แต่ว่าดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็มีอ่อนค่าลงมาเล็กน้อยในช่วงวันสองวันนี้ ช่วยหนุนในส่วนของราคาทองคำ spot อยู่ส่วนหนึ่ง ฉะนั้นเนี่ยจึงมองว่าอาจจะเข้าไปรอเปิดสถานะ long GFZ13 เพื่อ trading ในช่วงสั้นๆบริเวณ 19,500 บาท แต่ว่าให้วางจุดตัดขาดทุนไว้ถ้าหากว่าหลุดระดับ 19,420 บาท สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะร่วงลงตามทิศทางของ ราคาน้ำมันดิบ Brent Spot ที่ปรับตัวลงมาต่ำกว่าระดับ 105 เหรียญต่อบาร์เรล แต่ว่าก็เริ่มน่าจะมีการ ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้บ้างหลังจากที่ลงมาเมื่อคืนนี้ เนื่องจากมองในเรื่องของ การอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐจากการที่ในส่วนของค่าเงินยูโรเนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้นมารับในเรื่องของ การคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจาก ฝั่งยุโรปส่วนหนึ่งที่ออกมาค่อนข้างดีโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เนี่ย ตัวเลขยอดสั่งซื้อของเยอรมนีเนี่ยออกมาค่อนข้างสดใส แล้วก็คาดการณ์กันว่าตัวเลขในส่วนของผลผลิตในภาคอุตสาหกรรม ในวันนี้ของเยอรมนีน่าจะออกมาในทิศทางที่ ค่อนข้างดีด้วย นอกจากนี้เนี่ยคงยังต้องติดตามดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ในเรื่องของการเจรจาทางด้านนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติตะวันตกที่มีขึ้นที่กรุงเจนีวา มองในช่วงสั้นๆเนี่ยยังเห็นราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยแกว่งตัวอยู่ในกรอบทางลงอยู่ ฉะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวก็อาจจะอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม แนะนำสถานะ short BRX 13 ที่เปิดเอาไว้เนี่ยให้ทำกำไรออกไปก่อนแถวระดับ 3,275 บาท แล้วก็ปิดสถานะล็อกทำกำไรถ้าเห็นการดีดกลับขึ้นไปที่ระดับ 3,320 บาทสำหรับสถานะใหม่เนี่ยไปรอเปิด short อีกครั้ง หลังจากที่เห็นการฟื้นตัว สำหรับราคาน้ำมันดิบเบรนท์ใน ช่วงการซื้อขายระหว่างวันหรือว่าคืนนี้ ส่วน USD Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะ เห็นการแกว่งตัวอยู่ในทิศทางเดียวกับค่าเงินบาทที่มีโอกาสกลับมาอ่อนค่าลงหลังจากที่ ในส่วนของปัญหาการเมืองในประเทศเนี่ยยังดู ส่งผลกระทบต่อทิศทางความเชื่อมั่นของนักลงทุนในการที่จะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดบอนด์ โดยเมื่อวานเนี่ยนักลงทุนต่างชาติยังขายค่อนข้างมากในฝั่งของหุ้นแล้วก็ขายออกมาในส่วนของตลาดบอนด์กว่า 9,000 ล้านบาท แนะนำสถานะรอง USD X13 เนี่ยยังให้คงสถานะต่อไปได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 31.30 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ